สวัสดีครับมาพบกับผมเสี่ยนิกล้มโต๊ะประจำวันที่ แปด กันยายน สองห้าหกห้า เราไปกันที่ศึกฟุตบอลยูยูฟ่ายูโรป้าลีกคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเรอัลโซเซดาดแต่เวลาตีสองของคืนนี้ เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลงานโดยภาพรวมในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีโดย พอตัวแม้ว่าสองเกมแรกจะเปิดหัวด้วย ผลงานที่ย่ำแย่แต่สี่เกมหลังสุดพวกเขาก็ชนะรวดมาได้ทุกนัด ขณะที่ทีมเยือนเรอัลโซเซดาดผลงานโดยภาพรวมในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูทรงๆอยู่เพราะลงเล่นมาแล้วสี่นัดในลีกเป็นการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมด้วยกันและเกมนี้เรอัลโซเซดาดเองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้าน ที่ก็มองว่าเหนื่อยแน่นอนเพราะถ้าเทียบกันดูจากทั้งเรื่องของฟอร์มในช่วงหลังและ ศักยภาพของทีมทั้งสองทั้งสอง ต้องบอกว่าเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองพวกเขาน่าจะดูดีกว่าและดูเก่งกว่าเลือกเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จบกันไปแล้วนะครับกับทีเด็ดคืนนี้ก่อนจากกันวันนี้เฮียมีเว็บดีๆค่าน้ำสวยเว็บยูฟ่าและยี่สิบสี่ เอช อาร์ มีโปรโมชั่นคืนยอดเสียสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน รับได้ทุกวันที่ สิบห้า และวันสิ้นสุดของเดือนและยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เฮียด้วยนะครับขอบคุณครับ